ยังไงลูกหึ ยังไง กินข้าวโพดนะลูก พ่อรักหนูนะมิว พ่อรักหนูทุกตัวเลยนะลูกนะ ทุกคน เวลาผมเห็นมิวที่ไรน้ำตาผมจะ ซึมทุกทีเลย คือนาง นางเป็นสัตว์ ที่ผมเลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่ตอน <sighs> ผมเลี้ยงมาเกือบสิบปีแล้ว คือเหตุผลที่ผมไม่สามารถเอามาเลี้ยงอีกคือผมทำใจไม่ได้ครับทุกคน คือผมก็เคย คิดว่าผมจะเลี้ยงแบบว่าครั้งสุดท้ายแล้วมิว <sighs> ไม่ถูก นะมิว ก็ผมคิดว่าถ้า ผมเคลียร์ เบบีหรือเคลียร์ ซอมบี้ไว้ตรงโรงรถได้ มิวก็จะ happy มากขึ้นยังไงลูกนะ เอฟ ซี เขาคิดถึงหนูอะ เขาคิดถึงหนูกันนะ หนู happy ดีจ้า คุณพ่อรักหนูรักหนู เหมือนรัก baby หมดเลย ทุกคนเห็นไหม ชูก้าเขาอะ คือ นางคือ นางจะชอบนอน นึกออกไหมทุกคน นางก็จะกินข้าวโพด อืมยังไงอะหนู เอาหนูจะนอนเหรอ มิว มิว หนูจะนอนเหรอ ยังไงหนูจะนอนเหรอ ฮะหนูจะนอนแล้วเหรอ พ่อรักหนูนะ <laughs> ทุกคน คือสัตว์โลกอ่ะมันทั้งน่ารักและน่าสงสาร อ่าไปในเวลาเดียวกัน คือ คือมันไม่มีใครรู้หรอกว่าความรู้สึกของ ของคนที่ผูกพันนะเป็นยังไงนึกออกไหม อืม คือมันผ่านอะไรกันมาเยอะอย่างผม กับมิวเนี่ยแล้วก็นิวที่เสียไปแล้วอะ แปดเหยียบสิบปีทุกคนว่าสิบปีทุกคนว่ามันต้องเจออะไรอะ เหตุการณ์อะไรเยอะแยะเลยในชีวิตอะ คือเขาอยู่ในช่วงชีวิตของผมมาเหยียบ คือผ่านเหตุการณ์เยอะแยะเลยอะ แต่ละปีแต่ละปีอะ คือเขาอยู่เคียงข้างผมอะ มิวอะ แต่เขาก็จะเป็นผมก็รู้จักจนรู้ผมรู้จักนิสัยเขา เขาก็จะเป็นคนสไตล์กากันเหมือนกัน คือถ้าอารมณ์เขาไม่ดีก็อย่าไปกวนเขานะเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เขากัดด้วยนะทุกคนถ้าอารมณ์เขาไม่ดี อืม ยิ่งตอนเขาวัยรุ่นนะโอ้โหปวดหัวมากคุณมิวเนี่ย เป็นจอมแสบเลยแหละ อืม ยังไงหนู ยังไงอะ อะไร กินข้าวโพดเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปเอามาใหม่ นะ เดี๋ยวพ่อเอาที่ ที่อยู่ในตู้เย็นนะ ทุกคนมันมีฝักเดียวไงผมซื้อมาฝักเดียว แล้วเดี๋ยวผมค่อยสั่งตัวหนอน สั่งหนอนแห้งอะทุกคนมันเป็นหนอนแห้ง ไปสั่งใน Lazada นะเดี๋ยวพ่อสั่ง สั่งให้นะ ผลไม้นางก็ชอบกินผลไม้แพงๆถูกๆนางไม่กิน มิว มิว โอเคนะมิว เดี๋ยวพ่อไปเอาไอ้ข้าวโพดให้นะอืมพ่อไปเอาข้าวโพดให้โอเคโอเค แหมตาแป๊วเลยนะอืม คุณมิว <laughs> น่ารักไหมทุกคนทุกคนน่ารักเนาะอืมเดี๋ยวพ่อไปเอาอันนี้ให้ไปเอาข้าวโพดเนี่ยไอ้ แต่แต่เดี๋ยว ทุกคนคือ หมอชูก้ามันหายากมันไม่เหมือนอยู่กรุงเทพไง ขนาดกรุงเทพผมยังขับรถไปตั้งไกลเลย อืม นะมิวนะ คือเขาแค่ได้ยินเสียงผมเขาก็รู้แล้วเพราะว่ายังอยู่กรุงเทพผมก็คุยเขาประจำ เขาได้ยินเสียงผมก็คือซึ้งนะ <laughs> ซึ้งเลยเนาะโอเคโอเค เอฟ ซี เขาคิดถึงหนูไงเขาว่าหนูหายไปไหนอะไรเนี่ย มิวบอกว่าก็หนูก็อยู่นี่แหละ <laughs> หนูก็อยู่นี่แหละอืม เอฟ ซี เอฟ ซี คิดถึงหนูด้วยเหรอ <laughs> โอ้มาบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี ลูกบ๊ายบาย เอฟ ซี มิว มิวมาบ๊ายบาย เอฟ ซี แหมอย่าทำหน้าอย่างนั้นเลยอ่าบ๊ายบายยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเนี่ย <laughs> น่ารักน่ารักยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> เอ๊ะทุกคนก็หลงรักหนูเหมือนกันนะเนี่ยแน่ <laughs> หนูก็กากันนะ กากันจะตายเนี่ยเอาละหันละนอนดีกว่าเอาวะ